วันนี้มีหลายเรื่องราวให้ได้ไล่เรียงกันนะครับเริ่มต้นจากคดีใหญ่กับการหายตัวไปอย่างปริศนาของสาวชาวจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วปรากฏว่าทางครอบครัวถูกเรียกค่าไถ่ถึง5 ล้านบาทนะครับผู้หญิงคนนี้ครับเป็นข่าวเป็นคราวล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าเดี๋ยววันนี้ช่องวันของเราจะไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดตามไทม์ไลน์ของเธอจนวันนี้มีความคืบหน้าคือไปพบ ศพถูกฆ่าหั่นเป็นชิ้นๆอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะนี่คือตำรวจชุดสืบสวนพร้อมด้วยพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบพงหญ้ารกร้างอยู่ที่ตำบลบางพระจังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากที่พบสัญญาณมือถือของสาวชาวจีนชื่อว่านางสาวเหยียนรุ่ยมินอายุ 38 ปี สาวจีนที่หายตัวไปอย่างปริศนาคือสัญญาณเนี่ยวนเวียนอยู่ในพื้นที่บริเวณฉะเชิงเทราถึง 12 จุด แล้วมาหยุดอยู่ที่เนี่ย นานที่สุดซึ่งเดี๋ยวมันจะสอดคล้องกับวงจรปิดที่ผมกำลังจะเปิดแต่ที่ไปดูก่อนว่าตรงนั้นเจออะไรตามหน้าจอนะฮะ ตำรวจไปเจอกระเป๋าของผู้สูญหาย ถูกเผาแต่มันยังไม่ไหม้ดีเห็นไหมฮะมีทั้งกระเป๋าสตางค์มีรองเท้านะมีคราบน้ำมันราดแต่ยังไหม้ไม่หมดภายในกระเป๋ามีตลับแป้งตำรวจก็เก็บไปตรวจสอบขณะเดียวกันครับพอไปเจอของเจ้าหน้าที่ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นมาจากป่าหญ้าบริเวณใกล้เคียงก็ตามกลิ่นไปปรากฏไปเจอนี่ฮะถุงดำต้องสงสัย ถูกทิ้งอยู่ในกองขยะมีทั้งเศษกระเบื้องต้นไม้ปกคลุมพอเปิดถุงออกมาด้านในเนี่ยบรรจุเศษดินและเศษกระเบื้องจนแน่นถูกแพ็คอย่างดี แต่ขณะเดียวกันพอรื้อกระเบื้องและผ้าใบออกมา คุณผู้ชมขออภัยจริงๆเราเปิดภาพให้ดูเต็มๆไม่ได้ ตำรวจถึงกับผงะเพราะนี่คือร่างของหญิงสาว สวมเสื้อยืดสีดำจมอยู่ในน้ำสภาพเริ่มเน่าเปื่อย รูปพรรณของศพเบื้องต้นที่พบ คือพบว่ามีการซิลิโคนศัลยกรรมหน้าอก มีร่องรอยการทำศัลยกรรมที่กรามสภาพฟันยังสมบูรณ์แต่ยังระบุไม่ได้ชัดเจนนะฮะว่าเป็นศพของสาวชาวจีนที่หายตัวไปหรือไม่ เดี๋ยวตำรวจต้องส่งไปตรวจเทียบเคียง DNA กับคนในครอบครัวก่อนซึ่งคาดว่าใช้เวลาไม่เกิน2วันครับ
ตอนนี้พบร่างนะครับซึ่งครบบริบูรณ์ก็คือมีทั้งศีรษะลำตัวแขนทั้งสองข้างขาทั้งสองข้างนะครับแต่สภาพคือเน่าเปื่อยแล้วนะครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานและก็ทางนิติเวชนะครับที่ชันสูตรพลิกศพเนี่ยครับยืนยันว่านะครับอัตลักษณ์บุคคลตรงกับเหยื่อผู้สูญหายนะครับเมื่อนั้นเราก็ทำการขอออกหมายจับทันที
เอาเป็นว่าตอนนี้เราเจอศพแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่แน่ชัดว่าเป็นศพของสาวชาวจีนคนนี้หรือไม่แต่ผมจะมาไล่ไทม์ไลน์จากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ช่องวันของเราได้มาล่าสุดนะฮะก่อนหน้านี้มีเพื่อนชาวจีนไปแจ้งความที่สน.บางรักให้ตามหาตัวนางสาวเหยียนหน่อยเพราะเอ๊ะทำไมมาเที่ยวเมืองไทยนานจังเลยไม่กลับเมืองจีนสักทีนี่คือวงจรปิดแรกนะครับก็คือช่วง5 โมงเย็นของวันที่1กรกฎาคมจะเห็นว่า สาวชาวจีนคนนี้ยืนรอรถอยู่กับกระเป๋าเดินทางของตัวเอง จริงๆแล้วที่เพื่อนเนี่ยมาแจ้งความเนี่ยเพราะว่าญาติของนางสาวเหยียนคนนี้ก็ถูกสายปริศนาขู่เรียกค่าไถ่1ล้านหยวนหรือว่า5ล้านบาทด้วยนะฮะ จากนั้นพบว่าพอพ้น5โมงกว่าๆไป เหยียนเนี่ยก็ได้เรียกใช้บริการรถรับส่งผ่านแอปให้มาส่งด้านหน้าตึก Times Square ปากซอยสุขุมวิท 12 ซึ่งก็แถวๆตึกแกรมมี่นี่เอง แล้วก็พบว่า5โมง25 นาทีคุณผู้ชมเห็นรถยนต์สีขาวไหมฮะ มีเก๋งสีขาวคันนี้ มารับเธอออกไป ซึ่งตำรวจตรวจสอบพบว่าคนขับรถที่มารับเธอ คือนายชิงเหยียนเป็นชายชาวจีนที่เช่ารถมาจากบริษัทเช่าแห่งหนึ่ง จากนั้นสองคนนี้ไปด้วยกัน6โมงเย็นโดยประมาณทั้งคู่ไปโผล่ที่ แถวแถวตลาดคลองเตยฮะ นี่ ใครอยู่แถวพระราม4รู้เลย ไปซื้อทุเรียนกิน จากนั้นกลับขึ้นมาที่รถแล้วขับรถขาวคันเดิมมุ่งหน้าออกไปที่ยังบ้านเช่าซึ่งจังหวะที่ตลาดคลองเตยจะเห็นว่าสองคนนี้เขาลงมาก็ปกติดีเหมือนกับเป็นคู่รักด้วย บางจังหวะบางช่วงบางตอนเนี่ยเดินควงคู่กันจับมือกันเหมือนเป็นแฟนกัน พอกินทุเรียนเสร็จ กลับบ้านพักที่ซอยสุขุมวิท 16 นั่นแหละฮะหลังจากนั้นก็ไม่มีใครติดต่อสาวชาวจีนได้อีกเลย จน2กรกฎาคมเกือบ2ทุ่ม รถเก๋งสีขาวคันนี้ขับออกมาจากซอยสุขุมวิท 16 แล้วแวะไปซื้อไฟแช็กที่ร้านค้าแห่งหนึ่งตอน2ทุ่มครึ่ง จากนั้นออกจากกรุงเทพไปเลยฮะไปชลบุรีแล้ววนกลับมาฉะเชิงเทรา จนตี 2ของวันที่3กรกฎาคม เหลือแต่นายชิงเหยียนละ เลี้ยวรถเข้ามาจอดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลบางพระฉะเชิงเทราจอดจุดนี้1ชั่วโมงจนตี 3เจ้าตัวลงมาทำอะไรบางอย่างแล้วขับออกไปพอตี 4คุณผู้ชมฮะจุดนี้แหละ รถคันนี้ฮะไปจอดอยู่อีกจุดห่างจากจุดเดิมประมาณ850เมตรและพบว่ามีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา ก่อนที่เจ้าตัวจะขับรถออกไป นี่คือกลุ่มควันเห็นไหมฮะควันขาวๆที่ลอยขึ้นมา ซึ่งก็คือจุดเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่เจอศพนั่นเองนะฮะ แล้วก็พบว่ารถคันขาวเนี่ยขับวนไปเวียนมาในฉะเชิงเทราถึง12จุดทุกจุดเป็นที่เปลี่ยวก็สอดคล้องกับสัญญาณมือถือของสาวชาวจีนที่หายตัวไปที่พบในฉะเชิงเทรามากกว่าที่อื่นนั่นเอง หลังจากนั้น6โมงเช้าของ3กรกฎาคมพบว่านายชิงเหยียนนี่ฮะ มากรุงเทพฮะแล้วไปเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านศรีนครินทร์แต่ไม่ได้นอนค้างคืนถึงช่วงเที่ยงปุ๊บเขาเช็คเอาท์เลยคืนรถเช่าแล้วรีบเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิขึ้นเครื่องออกไปฮ่องกงเรียบร้อย ยังไม่หมดฮะช่วงวันที่4ถึง6กรกฎาคม ไปเจอว่ามีการใช้มือถือของนางสาวเหยียนไปจ่ายเงินซื้อของที่ฮ่องกง แปลว่าอะไรเอ้า เหยียนออกนอกประเทศไทยไปแล้วหรือแต่พอตำรวจไปตรวจสอบดูปรากฏว่าสาวชาวจีนคนนี้ยังไม่ได้ออกจากประเทศไทยไม่มีข้อมูลจากตม.ว่าเธอออกไปนะฮะนั่นหมายความว่าคนที่ใช้มือถือเธอที่ฮ่องกงนายคนนี้ไหม เนี่ย เพราะว่าเธอยังไม่ได้ออกจากไทยแล้วใครเอามือถือเธอไปใช้ ตำรวจตามต่อฮะ ไปที่บ้านในซอยสุขุมวิท 16 จำได้ไหมนั่นคือจุดสุดท้ายที่เห็นนางสาวเหยียนกับผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนจีนเหมือนกัน ปรากฏไปเจอรอยเลือดคุณผู้ชม ไปเจอรอยเลือดเนี่ยฮะตามผ้าปูที่นอนแล้วก็จุดต่างๆอีกหลายจุดส่วนรถเช่าที่ผู้ชายคือนายชิงเหยียนขับก็มีรอยเลือดในรถทั้งบริเวณพื้นที่นั่งคนขับเบาะหลังข้างประตูกระโปรงรถคือรอยเลือดเต็มไปหมด ยังไม่หมดนะฮะ อีกหนึ่งจุดคือที่พักย่านศรีนครินทร์ที่นายชิงเหยียนเข้ามาพักก่อนจะขึ้นเครื่องไปฮ่องกงปรากฏมีคราบเลือดติดอยู่ที่อ่างล้างหน้าอีก เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาเลือดไปตรวจ DNA ว่าเป็นของนางสาวเหยียนหรือไม่ฟังตำรวจครับ
ถ้าเป็นเลือดของผู้สูญหายก็เป็นสิ่งบ่งบอกว่าอาจจะถูกทำร้ายร่างกายเหยื่อผู้สูญหายเนี่ยครับรู้จักกับตัวผู้ต้องสงสัยแน่นอนข้อที่1ข้อที่2มีการนัดแนะพบเจอกันแน่นอนนะครับก็ตั้งไว้2ส่วนนะครับเรื่องของทรัพย์กับเรื่องของเรียกค่าไถ่ที่ว่าแล้วก็เรื่องของชู้สาว
แน่นอนนะครับว่าตอนนี้หลักฐานทั้งหมดเนี่ยทำให้ตำรวจพุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยรายเดียวเลยก็คือนายชิงเหยียนนะครับเพราะพบข้อมูลอีกนะฮะว่าทั้งนางสาวเหยียนและนายชิงเหยียนเนี่ยสองคนนี้เข้าออกเมืองไทยหลายครั้งอย่างสาวชาวจีน ที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าใช่ศพที่เจอหรือเปล่านี่นะฮะเคยเข้าออกไทยมากกว่า10 ครั้งมาไทยล่าสุดคือ26 มิถุนายน มาจากมาเลเซียคนเดียว ส่วนนายชิงเหยียนมาจากสิงคโปร์ เข้าไทยวันที่30 มิถุนายนแล้วก็เคยเข้าออกไทยมาแล้ว6 ครั้ง ทำให้ตำรวจเชื่อว่า2คนนี้น่าจะรู้จักกันและถ้าตามข้อมูลที่ทีมข่าวช่องวันของเราได้มาก็คือ ในบางช่วงบางตอนเขาเหมือนเป็นแฟนกันเนี่ยเขาจับมือกันนะฮะส่วนมูลเหตุตำรวจตั้งไว้3ประเด็นครับเรียกค่าไถ่ชิงทรัพย์แล้วก็ชู้สาวนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชายคนที่ก่อเหตุ ใช่คนนี้จริงๆที่หนีไปฮ่องกงเตรียมจะประสานตำรวจสากลออกหมายจับสากลด้วยนะฮะ แล้วก็ประสานไปยังสถานทูตและตม.ตรวจสอบประวัติของทั้งสองคนเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างมากทีเดียวสำหรับคดีนี้นะครับคาดว่าจะชัดเจนในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาขออภัยฮะอีกวัน2วันข้างหน้าน่าจะชัดเจนนะฮะรอผล DNA เท่านั้นเองนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ